ชีวิตความเป็นอยู่ที่เร่งรีบของเราทำให้ยากต่อการทานอาหารที่เราควรได้รับ แล้วเราจะได้รับวิตามินและสารอาหารที่ร่างกายต้องการได้อย่างไร ผักและผลไม้สดจากสวนมีวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นที่ช่วยรักษาระบบสำคัญของร่างกาย นั่นคือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เราทานผลไม้อย่างน้อยสองถ้วย และผักอย่างน้อยสองถ้วยครึ่งทุกวัน แต่หลายๆ คนก็ไม่สามารถทานตามจำนวนนั้นได้ แล้วถ้าเราดื่มน้ำผลไม้คั้นจากผักและผลไม้สดล่ะคะ น่าสนใจนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าน้ำผลไม้จะเหมือนกันไปทั้งหมด น้ำผลไม้ที่วางขายทั่วไป จะใส่สีและกลิ่นสังเคราะห์ และมักจะผ่านการพาสเจอไรส์ใส่สารกันบูดเพื่อให้เก็บไว้ได้นาน และคุณก็คิดว่าการทำน้ำผลไม้เองที่บ้านมันยุ่งยากและเสียเวลา ช้าก่อน เรามีวิธีที่ง่ายแสนง่ายในการคั้นผลไม้ เครื่องแยกกากผักผลไม้ Nutrex ของ รีนา-แวร์ ตอนนี้คุณก็สามารถดื่มน้ำผักผลไม้ได้ตามจำนวนที่กำหนดด้วยวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพ แล้ววิธีไหนจะง่ายกว่ากัน ทานแครอทครึ่งกิโล หรือว่าดื่มน้ำแครอทหนึ่งแก้ว คุณเลือกเอานะคะ การเตรียมน้ำผลไม้แยกกากหนึ่งแก้ว จะใช้เวลาเท่ากันกับการผสมน้ำผลไม้แช่แข็งเข้มข้น ไม่มีวิธีง่ายกว่านี้แล้ว เครื่องแยกกากนี้ได้ถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม จากวัสดุที่ดีที่สุด ระบบพลังหมุนแรงสูง จะแยกน้ำจากเนื้อผักผลไม้ และทำให้น้ำผักผลไม้อร่อย และดื่มได้ง่าย สด เสริมสุขภาพ และดื่มได้เลยค่ะ ด้วยมอเตอร์ทรงพลังที่เงียบกริบ และส่วนประกอบสเตนเลสที่ทนทานทำให้ง่ายต่อการทำน้ำผักผลไม้โดยไม่ต้องปอกเปลือก แม้กระทั่งเปลือกประเภทแตง ช่องใส่กว้างพิเศษที่ใส่ผลไม้ทั้งลูกได้ คุณสมบัตินี้จะช่วยลดเวลาในการหั่นหรือเตรียมผักผลไม้ ลองมาดูแอปเปิลลูกนี้กันค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องคว้านไส้กลางออกเลย แค่ล้างและดึงก้านออกเท่านั้น แล้วค่อยๆ กดลงไป คุณจะสังเกตได้ว่าคุณไม่ต้องกดมากเพราะมีพลังการหั่นที่แข็งแกร่งของใบมีดขนาดใหญ่ เราใช้ด้ามกดเพื่อให้นิ้วของคุณปลอดภัยจากคมมีด คุณจะได้รับวิตามินและคุณค่าสารอาหารทั้งหมดจากผลไม้ทั้งลูก ภาชนะใส่กากขนาดใหญ่ทำให้คุณคั้นได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดบ่อยๆ น้ำผักผลไม้สด พร้อมดื่มแล้วค่ะ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังรับคุณค่าและประโยชน์แสนอร่อยจากธรรมชาติทุกวัน ดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดที่เสริมสุขภาพทุกวันอย่างสะดวกสบาย ด้วยเครื่องแยกกากผักผลไม้ Nutrex ของ รีนา-แวร์ เท่านั้นค่ะ